ไหมโอ้โหเร็ว โอ้โห เอาด้วย
เล่นใหญ่มาก
<laughs> โอ้โห
ใส่ได้เหรอฮะโอ้โหอ่ะ
มันจริงๆเลยเว้ย โอ้โหมันตื่นเต้นอะไรขนาดนั้น
อันไหนอีกอันไหนอีก
โอ้ ไหนฮะอะไรนะโอ้โห <laughs> เอา
กางเกงด้วยกางเกงด้วยจะได้เข้าเซ็ต
ไหนกางเกงโอ้โหไหมชอบไหมเนี่ยกางเกงไหมโอ้โห
เดี๋ยวนู่นนู่น
เอาไปให้ครบเซตเลยนะ
รองเท้าด้วย
เอารองเท้าอันนี้ไหม เอารองเท้าอันนี้ไหมโอ้โหไหม โอ้โหเอาด้วยเอาด้วย
<laughs> จะเอาทุกอย่าง
มันไม่ใช่ไซส์เดี๋ยวดูนะเดินมาตรงนี้นะเดี๋ยวอู้หูเลยนะ เดี๋ยวดูนะอู้หูเลยนี่ไงโอ้โห จะเอา
<laughs>
เอาโอ้โหไหมโอ้โหไหมโอ้โห จะเอาอ่ะโอเคโอเคเอาเลยค่ะ
เอาตัวเล็กดิเอาตัวเล็กดิ
เอาไหมเอาไปจ่ายตังกันอ่ะ
ไปจ่ายตังค์